สวัสดีครับมาพบกับผมมาวินหนึ่งสองครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวอันตัวนี้ครับนี่ครับกล่อง กล่องของ ที วี ทู นะครับ นี่ครับผมแกะกล่องไว้เรียบร้อยครับนี่ครับแกะกล่องนี่ครับแกะกล่องแบบนี้เลยครับ นี่กล่องเออ อย่างแรกที่เขาให้มาก็คือ คู่มือการใช้แล้วก็เป็นกล่องกล่องนะครับนี่ครับให้ดูทั้งข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็เป็นสายนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ อันนี้ครับ อันนี้ไม่รู้แต่ครับ แล้วก็ รีโมท แถมถ่านมาให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดภาพต่อให้ให้ดูกล่องนะครับ อ่านี่ครับ นี่คือสภาพของกล่องนะครับ กล่องครับนี่ครับ กล่องอะไรเรียบร้อย นี่คือสภาพของกล่องตอนที่ไม่มีปกนะครับ เดี๋ยวผมใส่ปกให้ อ่า เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยใส่ตัวนี้เลย ใส่อ่าอ่าใส่ไม่ได้หรอ เดี๋ยวสักเอ้ยนี่ครับได้แล้วครับ นี่ครับ สภาพของกล่องแบบนี้อาจจะเปื้อนๆหน่อยเพราะผมเอามาหลายวันแล้ว ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับสำหรับวันนี้ไปครับ บ๊ายบายครับผม